ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะตังก็หยิบเป็นไอเทมจาก Chanel นะคะ มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้ใครกำลังหากระเป๋านะที่ใส่ของได้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็ฮอตฮิตตลอดกาลนะคะ วันนี้ตังหยิบมารีวิวเป็นรุ่น Boy นะคะ รุ่น Boy นี่นะคะมีมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ถือเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่เรียกว่าต้องมีนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตตลอดกาลเลยนะคะของ Chanel เนาะอันนี้ด้วยความที่ชื่อเขาเป็นรุ่น Boy นะ คือจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนชอบจะถามนะคะว่าแต่ละรุ่นนะคะ รุ่นนู้นรุ่นนี้เหมาะกับผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อันนี้ต้องขอแนะนำเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วน้องอ่ะใช้ได้ทุกเพศเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านเลยว่าชอบทรงประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ใช้แล้วพอดีกับตัวหรือเปล่านะคะ อันนี้เดี๋ยวไซส์เต็มๆตามแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ น้องใบนี้จะเป็นไซส์ประมาณ 10 นิ้วเนาะ ซึ่งเป็นไซส์ที่ก็เรียกว่ายอดนิยมเลยนะคะของรุ่น Boy แต่จริงๆแล้วถามว่าเขามีไซส์อื่นอีกไหม มีนะคะ มีทั้งเล็กกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้ด้วยค่ะ แต่ตอนว่าไซส์ 10 เนี่ยมันเป็นไซส์ที่กำลังดีนะคะ แล้วก็เป็นไซส์กลางๆที่สุด ก็เลยได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ น้องใบนี้จะเห็นว่าหนังมีความเงาแวบมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหนัง patent หรือว่า varnish นะคะ หรือภาษาไทยก็คือหนังแก้วนั่นเองนะคะ หนังแก้วจะมีความพิเศษตรงที่หนังเขาจะวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะ มีความเงาหลายๆท่านคงชอบแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องจะให้ความดูหรูหราเนาะด้วยความเงาของน้องนะคะ ด้านข้างน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทรงของน้องเลย จะสังเกตได้เลยว่าน้องใบนี้นะคะ หลังไม่หักเนาะ อันนี้ทรงยังสวยค่ะ ด้านในไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นหนังแก้วทั้งใบเลย ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าหนังแก้วนี่มันคือหนังแท้หรือเปล่า จริงๆมันคือหนังแท้นะคะ คือหนังทั้งใบเลย แล้วก็เอามาผ่านกระบวนการที่ทำให้หนังเนี่ย มันดูมีความเงาความวิบวับขึ้นมานั่นเองค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างของอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านฐานเป็นแบบนี้นะคะ ดีไซน์เขาก็จะเหมือนตัวบอยใบอื่นๆเลยนะคะ แค่แตกต่างตรงที่วัสดุที่นำมาใช้ผลิตกระเป๋าเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากว่าดูในช็อปตอนนี้นะคะ ถามว่าราคาช็อปอยู่ที่เท่าไหร่ รุ่นบอยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ราคาขึ้นตลอดกาลเลยนะคะ ปีหนึ่งของ Chanel เนี่ยขึ้นหลายรอบแล้วด้วยนะ ช่วงหลังๆนะคะ ขึ้นราคาบ่อยๆนะคะ ก็ราคาปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 240,000 บาทนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหากดูในเว็บไซต์ของ Official Chanel เนี่ยอาจจะไม่เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีหนังแก้วแบบนี้นะคะ เพราะว่าหนังแก้วนะคะไม่ได้มีผลิตตลอดนั่นเองค่ะ ใครที่เป็นสาวกหนังแก้วนะคะ หรือว่าชอบหนังที่มีความวิบวับแวววาวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าใบนี้นะคะ ราคาไม่ถึงแสน เรียกว่าประหยัดจากช็อปนะคะ ไปแสนกว่าเลยทีเดียว คุ้มไหมอ่ะ คือคุ้มมากๆเลยนะ <laughs> สำหรับตานะคะ เพราะว่าใบนี้นะคะ คือได้สภาพนะ น้องยังสวยอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องเป็นสีดำ ปกติแล้วนะคะ สีดำเนี่ยถือว่าเป็นสีที่ ฮิตที่สุดแล้วก็ขายง่ายที่สุดด้วยนะคะ เพราะว่าสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่เข้าง่ายกับทุกลุคเนาะ แล้วก็แต่งตัวง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศเลยด้วยนะคะ จะให้ดูด้านหน้านะคะ ตัวโลโก้ด้านหน้าเป็นสีไขว้แบบนี้นะคะ ก็เป็นปกติเลยของรุ่นบอยที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างก็จะมีตรงนี้นะคะที่เป็น Chanel นะ ตัวสายเนี่ยน้องรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นอะไหล่สีเงินแบบรมควันนะคะ มันก็จะมีความแบบเงินออกดำๆนิดนึงนะคะ ซึ่งมันจะมีความสีเนี่ยอาจจะมีความไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าการรมสีเนี่ยลงไปบนอะไหล่เนี่ยมันก็จะมีความไม่เท่ากันอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของช่างนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าใครที่รู้สึกอุ๊ยฉันไม่ชอบสไตล์แบบนี้ที่มันดูวินเทจนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปเอาแนวอื่นก็ได้อะไหล่ของ Chanel เนี่ยมีหลายสไตล์เลย ทั้งทอง ทองวิ้ง ทองวินเทจ เงินธรรมดา เงินวินเทจอะไรเงี้ย มี rainbow ก็ด้วยนะคะ คือมีหลากหลายสไตล์มากๆเลย แนะนำว่าให้ลองเลือกตามที่ตัวเองชอบดีกว่า เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านนะ บางทีแบบไม่เข้าใจจริงๆว่าพอเห็นอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าเฮ้ยมันคือการใช้งานอย่างหนัก ก็เลยทำให้อะไหล่มันเป็นแบบด่างๆอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่นะ มันคือดีไซน์ของเขานะคะ ที่เขาตั้งใจผลิตมาให้มันดูวินเทจ แล้วก็ดูเท่ๆประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสายเนาะ สายจะเป็นสายแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวโซ่ชิ้นใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนักนะ อันนี้ขนาดกำลังดี ไม่ได้ดูก้องแก้งเกินไปนะคะ แล้วก็ที่รองบ่าเนาะ มันก็จะเป็นตัวหนังนะคะ เป็นหนังแก้วเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็สีดำเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จริงๆมันสามารถปรับได้นิดนึงนะคะ มันมีมาให้2รูตรงนี้นะคะ ก็แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยปรับกันนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะนิยมใช้แบบนี้แหละนะคะ ซึ่งวิธีการสะพายเนาะ เราสามารถสะพายได้2แบบนะคะ 1 คือทำสายให้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสายคู่นะคะ หรือว่าเราจะเอาสายลงแบบนี้นะคะ เป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็สะพายข้างหรือว่าจะสะพาย cross body ก็ได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นใบที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ วิธีการเปิดกระเป๋าเนาะ เราจะกดตรงนี้นะคะ ด้านข้างปุ๊บ แล้วมันก็จะดึงขึ้นมาได้ค่ะ ด้านในก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนังตรงส่วนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นหนังคราฟและนะคะ มันจะไม่ใช่หนังแก้วแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านใน มันจะมีช่องใหญ่ๆมาให้1ช่อง แล้วก็จะมีช่องเล็กมาให้นะคะ ซึ่งส่วนช่องเล็กเนี่ยมันก็เป็นช่องยาวเลยแหละนะคะ ก็อันนี้มีคู่มือนะคะ มีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าหลายๆคนคงสงสัยเนาะว่าเวลาดูปีผลิตกระเป๋าของ Chanel ดูยังไงนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ยังมีสติกเกอร์ holo ถามว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ให้ลองแหวกดูในกระเป๋าอย่างรุ่นนี้นะคะ น้องบอยเนี่ยตัวสติกเกอร์ holo มันจะถูกเย็บติดกับตัวผ้าด้านในนะคะ ซึ่งมันจะเป็นชิ้นหนังแบบนี้นะคะ เป็นอย่างเงี้ย นี่ ถ้ามีสติกเกอร์ holo ก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ การ์ดหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวการ์ดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งในเลขการ์ดกับในตัว holo นะคะ ที่ติดในกระเป๋าเนี่ย จะต้องเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ อย่างน้องใบนี้นะคะ จะเป็น holo 17 เราจะอ่านจากเลข 2 หลักข้างหน้านะคะ ของตัวการ์ดแล้วก็ holo เนาะถามว่าแล้ว holo 17 มันดูได้ยังไงนะคะ ว่าปีผลิตคือปีไหน ให้เทียบกับตารางนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตามแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ อันนี้เวลาเราเทียบเนาะก็จะเทียบกับข้อมูลในตารางนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่นะคะรวบรวมเก็บเอาไว้นะคะ เอาไว้เทียบดูได้ ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าของ Chanel นะคะ แล้วอยากรู้เนาะว่ากระเป๋าที่มีอยู่ holo นี้มันคือปีอะไรก็สามารถเทียบดูในตารางได้เลยค่ะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าในรุ่นอื่นๆนะคะของ Chanel เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดของเป็นแบบที่หยิบขึ้นมาดูง่ายๆ อย่างของน้องบอยใบนี้นะคะ ตัว holo บางทีมันก็จะติดในกระเป๋าที่เป็นซอกลึกๆเลยก็มีนะคะ ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็ลองแหวกๆกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าตัวโฮโลแกรมนะคะ ที่แปะติดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยจะต้องเลขตรงกับในการ์ดด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราสามารถดูได้นะคะ ก็คือในใบเสร็จนั่นเอง ซึ่งในใบเสร็จบางใบเสร็จนะก็จะมีลงเลข holo เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะต้องตรงทุกตัวเลยนะคะ กับทั้งในการ์ดแล้วก็ในกระเป๋าไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าหากว่าบางท่านเนี่ยไปซื้อ item ของ Chanel มาแล้วก็ได้ใบเสร็จมา แต่ทำไมมันไม่มีเลข holo ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบางช็อปนะคะ แล้วก็ที่อัปเดตล่าสุดเนาะก็คือปัจจุบันเนี่ยตัว Chanel นะคะเขาไม่ได้มีตัวโฮโลแกรมหรือว่าตัวการ์ดมาให้แล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปการใช้ไมโครชิปแทนแล้ว ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นไมโครชิปที่แบบเราสแกนได้เหมือนกับหลุยส์วิกตองหรอกนะคะ มันก็จะเป็นแผ่นเป็น metal เล็กๆนะคะ ติดอยู่ในกระเป๋าด้านในเนาะ ซึ่งอันนี้เราก็ลองสแกนดูแล้วในแอปพลิเคชัน NFC 2 นะคะ มันก็ไม่ได้ขึ้นอะไร อันนี้ตังเลยคิดว่าถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูลเนาะ คิดว่าคงต้องเอาไปที่ช็อปนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าหากว่าใบไหนที่ไม่มีสติกเกอร์ holo เลยนะคะ หรือว่าไม่มีการ์ดเลยนะ ก็เรียกว่าดูค่อนข้างยากนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ เราอย่างนี้มันคือปีอะไรนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าหากว่าเลือกซื้อกระเป๋ามือสองนะคะ แล้วก็ดูแท้ปลอมไม่เป็นนะคะ แนะนำว่าให้เลือกซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้ แล้วก็ร้านที่เช็คมาให้ทุกท่านแล้วนะคะ ว่าได้ของแท้จริงๆนะคะ หรือถ้าหากว่ารู้สึกเฮ้ยอยากได้ใบนี้นะคะ ก็สามารถแคปรูปนะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ที่ Line @whitebrandname นะคะ หรืออยากจะช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ใบไหนนะคะ เรายังมีให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งด้านหลังของตาแล้วก็มีอัปเดตสินค้าใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะคะ อยู่ที่ Line VIP กลุ่มของเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มได้นะคะ อยู่ที่ top comment เนาะ เดี๋ยวตาจะ แปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ไปจอยกลุ่มกันได้ค่ะ ในนี้นะคะ ใครอยากจะช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมแท้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเราดูให้ทุกท่านมาก่อนแล้วนะคะ ว่าได้ของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใช้จนเบื่อแล้วอยากจะปล่อยต่อเนี่ยนะคะ ก็สามารถปล่อยต่อได้ตลอดเลย เพราะว่าทางร้านรับซื้อตลอดนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ